Pick a Card นะคะ วันนี้สิ่งดีๆใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อิทธิพลนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน คนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ มาคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เออ ช่วงเวลานี้เหมือนกำลังจะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะ อย่างเช่น ข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับแบบเรื่องทางการทางการหน่อยอะนะคะ ที่คุณรอคอย อาจจะรอคอยสองสิ่งหรือเปล่า หรือจากทางไกล รอคอยเซ็นสัญญา รอคอยการตัดสินใจนะคะ มีข่าวดีเข้ามาแน่นอน เรื่องราวดีๆทั้งความรักนะคะ ทั้งด้านธุรกิจเศรษฐกิจการงาน ต่างๆนานานะคะ จะมีการเฉลิมฉลองไป เขาเรียกว่าไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ก็จะมีการได้พบได้เจอนะคะ กับใครสักคนที่ถูกใจนะคะ เออช่วงนี้เข้าสู่การตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองด้วย นี่มาดูไฮไลท์ดีกว่าว่าสิ่งดีๆใดบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ กองที่หนึ่ง นะ การได้รับการได้รับคำตอบบางอย่างนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ รวมไปถึงการรู้แจ้ง การตื่นรู้นะคะ เข้าใจชีวิต ช่วงเวลาที่คุณจะ enjoy happy มากๆนะคะ ได้รับแบบความสุขนะคะ miracle ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนะคะ จงสำนึกรู้คุณนะคะ บางคนคุณแม่ก็ตั้งครรภ์ก็มีนะคะ จะมีคำว่า a miracle ขึ้นมา เรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ มาดูกัน คุณจะตื่นรู้นะคะ กับเรื่องอะไรนะคะ กับสิ่งที่คุณพยายามอยู่ ทุกคนมีความพยายาม ที่ไม่เหมือนกันแต่ละเรื่อง อะไรก็ตามที่คุณมุ่งมั่นอยู่ คุณจะ ไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณได้นะคะ ความสุขคืออะไร enjoy นะคะ ความรักจะสมหวังค่ะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ โดยเฉพาะกับคนที่แบบ โรแมนติกนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ รวมไปถึงชาวทางไกลก็ได้ ปาฏิหาริย์ใดกำลังจะเกิดคะ หรือว่า miracle ใดกำลังจะเกิด miracle ของคุณจะเกี่ยวข้องกับการงาน นะคะ หน้าที่การงานหรือว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ตามนะคะกำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยดีมากๆ แล้วก็แรงดึงดูดนะคะ สิบเหรียญบางคนมีเกณฑ์ได้มรดก มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่อยู่ที่อาศัย ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะกำลังจะเข้ามาแล้วสาธุนะ สิบเหรียญขึ้นมาเลย การสำนึกรู้คุณหรือว่าการที่เราแบบ ตอบแทนผู้มีพระคุณหรืออะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็ตามนะคะ มีสัญญาของนกยูงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา ภายในสามเดือนนี้เลิศมากๆเลยนะคะ ขอให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งทุกคนโชคดีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มาดูกองสองค่ะ กองสองสิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะ คนที่เลือกกองสองช่วงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นเยอะโดยโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะจากนี้ไป หนึ่งถึงสาม เดือนนะจะเป็นอิสระทางการเงินโชคเข้าข้างคุณ The Wheel of Fortune มานะคะหลายคนหลายท่านในนี้ก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ มีความเป็นชาวพิจิกชาวธนูชาวเมถุน นะคะ อะไรอีก อ่าบางคนก็อาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์อาจจะเป็นเหงาๆนะคะสำหรับสายโสดนะ แต่อดทนอีกนิดนึงนะคะอาจจะไม่ใช่จังหวะก็ดูแลตัวเองกันไปก่อน อ่ะช่วงนี้ดวงคุณจะขาขึ้นชีวิตเปลี่ยนชีวิตจะไม่จำเจหยุดอยู่กับที่แล้ว หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ โอ้การเงินค่ะความมั่งคั่งความร่ำรวย ไม่แปลกใจทำไมคุณได้เก้าเหรียญ ชีวิตที่เป็นแบบอิสระทางการเงินมีอยู่มีกินเพียง พอใช้อ่ะนะคะ แล้วก็ความศรัทธาพลังแห่งความศรัทธายิ่งเราศรัทธายิ่งรู้คุณยิ่งแบบเชื่อมั่นนะคะเออยิ่ง คุณจะมีแต่ยิ่งได้กับได้นะคะจักรวาลกำลังจะให้ คุณจะพบกับทางออกนะคะไม่ว่าทางออกนั้นปัญหาใดที่คุณเจอก็ตามนะคะคุณจะมีแนวทางแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องแบบหาแนวทางคุณจะเจอมันนะคะใจเย็นๆ forgive ค่ะ forgiveness นี่คือการปลดล็อกของคุณใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะอย่างเช่นให้อภัย ให้อภัยกับเรื่องราวที่มันเพิ่งผ่านมานะคะ มาดูสิคะ abundance ของคุณ อ่าบางคนก็มีเกณฑ์นะคะได้พบได้เจอคู่ครองหรือแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้นะ เออได้เจอคู่สายเปย์อะค่ะ ความศรัทธาของคุณ The Star ขึ้นมายิ่งคุณศรัทธายิ่งใช้กฎของแรงดึงดูดสำนึกรู้คุณคุณยิ่งดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ นะคะอืมพลังความศรัทธาของคุณได้ผลนะคะ In Solution ขึ้นมาบางคนน่าจะแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานปัญหาในเรื่องของภาระต่างๆคุณจะเจอกับทางออกได้ที่มันทุกข์ที่มันหนักอยู่ Forgive นะคะคุณกำลังจะตัดสินใจให้อภัยกับใครสักคนหนึ่ง นะคะอ่าไพ่บอกขึ้นมาว่าคุณควรจะให้อภัยกับคนที่เพิ่งผ่านมาแล้วได้ไม่นานนี้ที่มีประเด็นกันนะคะก็ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงดีของคุณด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ